เขื่อนวชิราลงกรณ์หรือชื่อเดิมที่เรียกว่าเขื่อนเขาแหลม เป็นเขื่อนหินถมดาดคอนกรีตแห่งแรกของไทย สร้างขึ้นเพื่อปิดกั้นแม่น้ำแควน้อย โดยสร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2527 บรรยากาศโดยรอบสวยงามนะคะ แต่ว่ากลางวันก็จะร้อนนิดนึง เราก็สามารถเล่นน้ำพายเรือหรือว่านอนดูวิวทำกิจกรรมที่เราเตรียมไปได้นะคะ โดยปกติแพเขาก็จะมีบันไดให้นะคะ แต่ว่าที่แพเรามันยังไงไม่รู้นะคะ ก็เลยใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องขึ้นแบบใหม่นะคะทุกคน
วิวัฒนาการใหม่คือการขึ้นแพ
เราจะมาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าพี่แทนจะสามารถขึ้นแพได้หรือเปล่า ครั้งนี้นะคะก็คือการพายเรือเองครั้งแรกในชีวิตนะทุกคน สนุกมากๆและก็ขึ้นยากมากๆค่ะ อันนี้คือพยายามพายแล้วจริงๆนะคะ แต่ว่ามันไม่เลี้ยวให้นะ มันตรงอย่างเดียว ทำไมก็ไม่รู้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่น้ำตกนะ เย้ เดินไปน้ำตกกัน
น้ำตกจอกกระดิ่นนะคะ เป็นน้ำตกกลางหุบเขาที่มีความสวยงามมากๆ และยังมีน้ำตลอดทั้งปี น้ำตกจอกกระดิ่นเนี่ยเป็นภาษาพม่านะคะ ที่มีชื่อเพี้ยนมาจากคำเดิมว่าก๊อกกระดานคำว่าจอกหรือก๊อกเนี่ยหมายถึงหิน และคำว่ากระดิ่นหรือกระดาน หมายถึงน้ำตกค่ะ ดังนั้นคำว่าจอกกระดิ่นนะคะ เลยมีความหมายรวมกันว่า เป็นน้ำตกที่ไหลผ่านซอกหินผานะคะ เมื่อเรามาถึงน้ำตกจอกกระดิ่นเนี่ย เราก็จะต้องเสียค่าบัตรเข้าชมและค่ายานพาหนะนะคะ จากนั้นเราก็เดินเข้าไปอีกประมาณ 300 เมตรนะคะ ทางเดินเนี่ยเป็นทางที่สามารถเดินได้สะดวกสบายนะคะ และระหว่างทางเนี่ยเราก็สามารถชมต้นไม้ ชมนกชมวิวไปได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เราจะไปถ่ายรูปเล่นกัน เย้ จะได้ถ่ายไหม อากาศน้ำตกนะคะ ก็มีความเย็นๆ กลิ่นไอเย็นนะแต่ว่า จะร้อนนิดนึง เพราะว่าแดดนะคะ แต่ว่า ก็เย็นนะคะ
น้ำตกจอกกระดิ่นนะคะ เป็นแอ่งน้ำตกที่มีน้ำเนี่ยเป็นสีฟ้าครามสวยงามค่ะ และน้ำจากน้ำตกจอกกระดิ่นนะคะ ยังใสและก็น่าเล่นมากๆด้วยค่ะ น้ำตกจอกกระดิ่นนะคะ จะเปิดให้บริการเวลาประมาณ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทุกวันนะคะ
เป็นไงบ้างคะ หอบ มีแต่คนหอบ
พามานี่ว่าพ่อวัดบ้าน
ถ้าได้มาอีกครั้งจะมาไหมคะ
ไม่ ก็คือปากซิกเหรอไม่
มาไหมมาไหม
ไม่
โอ้ มากันทุกคนเลย สุดยอดจริงๆ ดูจากหน้าก็จะรู้ว่าแบบ
ดูทางเลยดูทาง สุดยอดมาก
สุดยอดนี่คืออยากมาอีก
ไม่มาแล้ว
<laughs> ที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ เราจะไปที่ไหนกันต่อ
โรงพยาบาล
<laughs> จะไปที่ไหนกันต่อ เราจะไปอะไรนะบ้านน้องอีตองปะ ปีล็อกปีล็อก เราจะไปปิล็อกกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางกลับออกไปข้างหน้านั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่พักนะคะ ที่น่าจะที่ตัวปิล็อกเหมือนกับบ้านน้องอีตองนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เนินช้างศึกหรือยอดดอยปิล็อกเป็นจุดชมวิวบนยอดเขาที่สวยงาม สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้โดยรอบทั้งฝั่งไทยและฝั่งพม่า ช่วงหน้าหนาวสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นมาเหนือทะเลหมอกและชมพระอาทิตย์ตกหลังเทือกเขาตะนาวศรีได้ การเดินทางไปเนินช้างศึกสามารถนั่งรถเหลืองของชาวบ้านไปตามจุดชมวิวต่างๆ โดยมีค่าบริการคนละ 50 บาท หรือสามารถขับรถขึ้นไป ถนนทางขึ้นไปเนินช้างศึกจะมีสภาพคับแคบเป็นลูกรังและหลุมเยอะ ควรขับรถอย่างระมัดระวัง
ตอนนี้นะคะ เราก็ดูเสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับนะเราจะกลับที่พักกันแล้ว ตอนนี้นะคะ เป็นเช้าวันถัดมาเราจะไปดูเหมืองแร่กันนะคะ จะเป็นวันสุดท้ายแล้วเราก็จะกลับแล้ว
เหมืองแร่ปิล็อกเคยรุ่งเรืองในอดีตเมื่อราวๆ ปี 2483 จนราคาแร่ทั่วโลกตกต่ำ จึงทำให้ประมาณปี 2527 ถึง 2528 ความรุ่งโรจน์ของการขุดแร่ได้จบลง ปิล็อกที่เคยรุ่งเรืองค่อยๆ ทยอยปิดตัวลง คนงานเริ่มทยอยกลับบ้านและแยกย้ายกันไป ปัจจุบันนี้รายได้หลักของหมู่บ้านอีต่องจึงกลายมาเป็นการท่องเที่ยวและที่พักโฮมสเตย์ นอกจากนี้ภายในเหมืองปิล็อกยังมีน้ำตกเล็กๆ ที่ไหลลงในบ่อน้ำกลางป่า
ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบน
ซึ่งในบ่อน้ำที่น้ำตกไหลลงมานั้นมีความสะอาดและมีปลาคาร์ฟอาศัยอยู่
อีกนะคะ เดินไปข้างบนเพื่อที่จะไปดูเหมืองแร่
Oh no. Oh no.
ตอนนี้นะคะเรานะคะก็มาดูนะคะที่ไหนนะ เหมืองแร่
เหมืองแร่
นะคะ
ตอนนี้ก็มาเดินออกไปแล้วนะ
เรานะคะก็จะกำลังเดิน กลับนะคะที่พัก แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คเอาท์นะคะแล้วกลับบ้านนะคะเย่
และสุดท้ายการเดินทางก็ต้องมาถึงจุดสิ้นสุด ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย